มาครับ เพิ่งพิธีการเสร็จเสร็จสับไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่ครับผมตอนนี้ก็ ลองระบบเสียงของทีมงานจำปาทองภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม หน่วยทอร์นาโดนะครับพี่น้องหน่วยนี้เป็นหน่วยกลางๆนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ หลังเทศกาลสงกรานต์ไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปใช้ดอก ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดเสียงของทีมงานจำปาทองครับ ไฟแสงสีครับ ยามค่ำคืน
รับเพลงบันเพลงครับ
เช็คสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโลเทส นมัสการพระครูท่านเจ้าวาดวัดศรีภูมินะครับ และพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์กันแล้วกัน สวัสดีประธานท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันท่านอปพร อบตนะครับ โมเฮยขแมรขเมา ของดีกระสังมาแล้ว วันนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยธนโดรับใช้เป็นหน่วยเล็กของจำปาทองภาพยนตร์นะครับ สวัสดีแมวบองปูนกรุ๊ปกุ๊บเนียด้วยกันเลยกัน นี่ให้ระบาดขแมร อำเภอกระสังไม่ที่มีเด็กมียำนะครับ มียูทูบเบอร์ชื่อดังมี bongดำ Indy มีมงคลสาวรถแห่ มีจำปาทองภาพยนตร์นะครับ ระบาดขแมรแมวเอ้ย สวัสดีท่านทุกคนกันแล้วกันวันนี้นะครับขอเวลาลองเสียงสักครู่กันแล้วกัน บริทางพ่อค้าแม่ขายทุกร้านนะกันแล้วกันนะครับ มีบริการเดียวในภาคอีสานบริการจำปาทองภาพยนตร์นั้น ไม่เบียดเบียนไฟแม่ค้ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไม่ต้องบังนะครับ ชัดที่สุดในภาคอีสานนะฮะคนกระสังทำได้ พิพิธจำปาทองภาพยนตร์นะครับได้รับการสนับสนุนจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยท่านประธานสโมสรท่านเดวิดชิดชอบและก็ท่านสสอดิพงษ์ทิติพิทยาสสเขตสามภูมิใจไทย นมัสการพระครูวัดบ้านยางนะกันแล้วกัน ที่ไม่ลืมลูกศิษย์นะครับ คนกระสังทำแล้วต้องยิ่งใหญ่นะครับ คนกระสังไม่กลัวใครไปในปัตตภีนี้ นี่ให้มันนึกกระสัง ก็มันจื้อใจลูกครูวันเสาเยีย เกิดยัวต่อมือมาแค่มานอง มะเมียนบนต่อมือถา สวัสดีแฟนพันธ์แท้ทุกท่านทุกคนเลยกันแล้วกัน สวัสดียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ สวัสดี bongดำ Indy ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้มาอยู่ทั้งวันที่วัดนะครับมาถ่ายทำของจำปาทองภาพยนตร์ บริการอื่นไม่ให้ถ่ายทำโมจำปาทองเลยคนกระสัง อันนี้เป็นหน่วยเล็กของจำปาทองภาพยนตร์เป็นหน่วยทอร์นาโดนะครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน หน่วยนี้นะครับ หน่วยคอมโมโดหน่วยใหญ่เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับ เราใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้เครื่องปั่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หน่วยนี้จอ สิบหก เมตรนะครับ หน่วยใหญ่จอ สามสิบสาม เมตรห้าสิบนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หกสิบสี่ ดอกนะฮะ สำหรับหน่วยนี้อย่าลืมเลยกันแล้วกันนะครับ เราจะใช้ดอก ยี่สิบสี่ นิ้ว เจ้าแรกของภาคอีสาน วันที่ สามสิบ เมษายนนี้แน่นอน เปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมด หน่วยนี้ใช้ power ขับเบส หก แท่นนะครับ หน่วยใหญ่จำปาทองใช้ power ขับเบส สิบ แท่น ที ห้าพันห้าร้อย ทั้งหมดนะฮะ วันนี้ชมภาพยนตร์กันห้าเรื่องด้วยกันนะครับ ไม่ควรพลาดคืนนี้ ตามที่ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่เลือกไว้ นี่เลยครับของดีอำเภอกระสัง คนกระสังไม่ทิ้งคนกระสัง และคนกระสังจะเจริญ เมนให้แม่เวียข้างจะน้อง ลูกรูม้วนมือนั่งสันตบานเตอ ถอยระวังซอรอยฟ้าเนอะหรือกรูใครไม่จั่วเหรอ แซวพระครูเล่นนะครับ ขอบคุณพระครูที่ไม่ลืมลูกศิษย์นะฮะ วันนี้อยู่ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้อยู่บ้านมานบุรีตำบลกระโพนะครับท่าตูมพรุ่งนี้ สิบห้า สิบหก เจ็ดหน่วยใหญ่นะครับหน่วยคอมมานโดอยู่ที่ บ้านถาวรตำบลสวายจีกบุรีรัมย์ พบกับหน่วยใหญ่จำปาทองที่นั่นนะครับ แม่ค้าไม่มีทางไปไปที่นู่นเลยนะครับ จำปาทองภาพยนตร์นะครับอยู่ที่นั่นกับหน่วยใหญ่จำปาทองภาพยนตร์ ขอเวลาทดสอบเสียงสักครู่นะครับ อยากฟังเพลงอะไรจดหมายน้อยๆขึ้นมากันแล้วกัน ถ้าอยากแซงคิวหนิบยี่สิบสามสิบร้อยท่านจะได้ลัดคิวทันที นี่แปลว่าแม่ เนี่ยมาทาตาขมาเกิดอยู่ในใจเสมอ ซ่อมเพลงอยู่ในใจเสมอท่า สักครู่จัดให้นะครับสักครู่กันแล้วกัน สวัสดีผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่ด้วยกันแล้วกัน สวัสดีเยาวชนบ้านศรีภูมิตำบลศรีภูมิทุกท่านทุกคนนะครับ ใหญ่ตั้งปีมูวิทา วันที่จะมาทองหน่วยใหญ่ขายที่ระยองใหญ่ จะทางก็จะรออะไรเลย แต่ชุดนี้เป็นชุดเล็กของจำปาทองภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ เกิดมาใส่ซอมเพลงอยู่ในใจเสมอ สว่างมือ แต่สับล้วนๆเลย พรุ่งนี้แฟนๆอำเภอท่าตูมนะ บ้านบานบุรีนะครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูม พบกับจำปาทองแน่นอนพรุ่งนี้นะครับ ต้องการภาพยนตร์ไปประดับเกียรติที่บ้านท่านนะครับนึกถึงจำปาทองภาพยนตร์เท่านั้นเรามีสองหน่วยท่านเลือกนะครับ ขอบคุณน้องแบงค์สังขะนะฮะ บอกข่าวดีพี่น้องชาวศรีภูมิทุกท่านนะครับ ช่วงเทศกาลออกพรรษานะฮะ จำปาทองจัดโฉมใหม่ท่านเลยนะครับ เราจะมีแดนเซอร์ข้างละสามคนนะครับซ้ายสามคนขวาสามคน หรือว่าโคโยตี้นะฮะ หน่วยนี้หน่วยแรกของภาคอีสานที่ทำนะครับออกพรรษาได้ชมแน่นอน โคโยตี้เล่นสดๆนะครับ คุณแฟนพันธ์แท้ทุกท่านทุกคนเลยกันแล้วกัน คุณแฟนพันธ์แท้หนองพลวงนะตำบลลำดวนนะครับ มาจองจำปาทองชุดใหญ่วันที่สิบสี่เมษายน ติดหมดแล้วนะครับไม่ว่างนะฮะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะถึงนี้นะครับติดหมดแล้วทั้งสองหน่วยนะครับ เทศกาลปีใหม่นะครับ ยี่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะฮะ ถึงวันที่หกมกราคมสองห้าหกแปด จำปาทองติดงานหมดแล้วนะครับจองคิวข้ามปีนะฮะ แฟนพันธุ์แท้ที่ทำงานแถวภาคตะวันออกนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ เจอกันที่วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะกับชุดใหญ่จำปาทองภาพยนตร์นะครับ จอสามสิบสามเมตรห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วหกสิบสี่ดอกนะครับ ที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายระยอง วันนี้เอาแบบนิ่มๆเพราะๆใสๆกันเลยกัน ภาพยนตร์ตามที่ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่เลือกไว้นะครับ หนังไทยสองเรื่องนะฮะ แต่เรื่องแรกชมภาพยนตร์อินเดียกันแล้วกัน รับประกันนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ย ท่านต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับจะมาทองเอามาฝากพี่น้องชาวตำบลศรีภูมิ สองราชสีห์ปัตตภีเดือดนะฮะสุดยอดของหนังนะครับ เรื่องสองชมหนังตลกเฮฮาเบาสมองโดยหม่ำจกมกนะฮะ เรื่องสามก็หนังตลกคล้ายๆหนังผีนะ วันนี้สัปเหร่อไม่มีนะครับ ตามที่ทำสัญญาไว้ ถ้าอยากชมสัปเหร่อเพิ่มอีก สองพัน นะครับ ต้องให้บริษัทเขา ห้าพัน ผมร่วมทำบุญอีก สามพัน นะครับ เสนอแบบ